วันนี้มีเวลาว่างก็สร้างสรรค์งาน ดูแลบำรุงรักษา เก็บของเก่ามาใช้ใหม่ เป็นร่มผ้าร่มใหญ่สำหรับไว้จัดงานต่างๆ ตอนนี้เป็น ราเชื้อราขึ้นเต็ม เนื่องจากว่าผ้าตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายผ้าดิบ ผ้าฝ้ายผ้าดิบ ถ้า ใช้ไปนานๆ ถูกน้ำบ้าง ถูกฝนบ้าง ถูกละอองน้ำบ้าง ทำให้ ผ้า สีของผ้า หรือว่าผืนผ้าเป็นเชื้อรา เป็นราดำๆไม่ดูแล้วไม่สวยไม่งาม แต่วันนี้หลวงปู่จะมา แปลงร่างให้เขา สวยงาม กลับไว้ มาใช้แล้ว น่าดูอีกครั้งหนึ่ง โดยต้นทุน ประหยัดประหยัดง่ายๆ ไม่ถึง100 บาท ซึ่งถูกกว่าเราไปซื้อใหม่ทำใหม่ ใช้เงินเป็นพัน แต่เราทำใหม่ซ่อมใหม่ สวยงามเหมือน ใหม่ ได้ภายในไม่กี่นาที เดี๋ยวดูกันนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากครับซื้อสีมาหนึ่งกระป๋อง1 ลิตร สี เป็นสีขาวยังใช้สีขาวก่อน ใช้สีขาวทาสีให้เป็นสีขาวใหม่ ทั้งหลังเลยนะ1 ลิตร 1 ลิตรก็แค่ราคาแค่90 บาทเอง1 ลิตรก็สามารถทาอันนี้ได้ สีอาจจะเหลือด้วยซ้ำไปเนาะ หลังจากซื้อสีมาแล้วก็ผสมน้ำให้มีความเหลวนิดนึง เพื่อจะได้ทาบนผ้าได้ ง่ายขึ้น ผ้าจะได้ซึมลงไปในเนื้อผ้าด้วยครับ เริ่มทาเลยครับ แปลงร่าง <laughs> ทาลงไปได้เลยนะไม่ต้องนั่น ทับไปเลยครับเวลาเดี๋ยวจะหายไปในพริบตา ความดำๆด่างๆหายไปแล้วกลายเป็นสีขาว ทาไปเลยนะ ไม่ต้องใส่สีข้นนัก เพื่อให้สีนั้นได้ซึมลงไปใน เนื้อผ้าด้วย เหมียวเหมียวมานั่งมานอน ให้กำลังใจหลวงปู่ ให้กำลังใจหลวงปู่ทำงานครับ นั่งนอนตรงนั้นเนาะไม่ต้องอยู่ใกล้ กับหลวงปู่เดี๋ยวหลวงปู่เดิน สะดุดล้มนะครับเหมียวเหมียว มีเวลาว่างก็ ค่อยทำไปครับ เราก็จะได้ร่มใหม่ขึ้นมาอีก ครั้งหนึ่ง <laughs> แปลงร่างไปสำหรับพื้นที่เราทาแล้ว ถ้าเป็น บ้านสวนส่วนของตัวเองหรือว่าจะจัดงานต่างๆ เราก็สามารถเขียนตัวอักษรได้ เขียนตัวอักษรบนนี้ได้เลยครับ จะนอนลักษณะนี้ได้การจัดสวนการจัดงานจัดมุมจัดอะไร ก็สามารถ เขียนข้อความบนนี้ได้เลย หรือว่าจะวาดรูปอะไรใส่ก็ได้ ครับก็ ค่อยๆทาไปเนาะ ทาไปจนเต็มรอบนี้เลย เราก็จะได้ร่มใหม่มาในพริบตา <laughs> ในพริบตา จะสังเกตเห็นนะสีแตกต่างกันเลยครับทำใหม่ก็จะดูใหม่ สีเก่าก็จะเป็นสีเก่า เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็สำเร็จเสร็จก็ได้ร่มใหม่ขึ้นมาใช้โอ้ยเมียวเมียว <laughs> เมียวเมียวทำหลวงปู่แล้วเมียวทำงานหลวงปู่พังแล้ว เหมียวขึ้นไปกระโดดลงไปบนนั้น เหมียวก็อยากจะออกกล้องบ้างอยากจะโชว์อยากจะช่วยหลวงปู่ พลิกอีกด้านหนึ่งครับให้หลวงปู่ <laughs> เหมียวเหมียว ความไร้เดียงสาของเขาเนาะเขาอยากจะเล่น ปีนป่ายกระโดดขึ้นไป ครับหลังจากเราทาเรียบร้อยแล้วก็จะได้ร่มใหม่ขึ้นมา ดูใหม่สวยใส สะอาดตาขึ้นมาเลยครับ ก็ แนะนำทุกท่านนะที่ร่มเก่าบ้านเก่า บ้านของเรามีของเก่าๆที่ ดูแล้วไม่สวยไม่งาม แต่สภาพยังดีอยู่ ก็มาซ่อมแซมนิดหน่อยแล้วก็สามารถ แปลงร่างเปลี่ยนสีให้เขา ได้ใหม่ขึ้นได้ เราทาเฉพาะด้านบนด้านเดียวสวยงามแล้วครับ ท่านี้ก็ดูแล้วเหมือนใหม่เลย ครับก็ลองทำดูเนาะครับไม่ต้องทิ้งไม่ต้อง ซื้อใหม่ใช้ของเก่ามาทำใหม่ได้ เมียๆก็นั่งอับแดดกันรอหลวงปู่ เล่นกันไปด้วยครับ สนุกสนาน ครับก็คลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ